อะไรนะแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่นลูกใหญ่แล้วนะคะ ลงไลฟ์ระหว่างรออาจารย์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีนัดโอ้ยหมอ ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้นั่งรออาจารย์นะคะ จากศูนย์ภาค นะ เป็นไงบ้างเนาะ นะ ลองไลฟ์ดู ระหว่างที่รอนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ มันไลฟ์ยังไงเนาะ พี่โกศลสวัสดีค่ะ ไลฟ์แนว นอนแต่ว่า เข้าไปตั้งเหมือนพี่โกศลบอกอะหาไม่เจอไงเข้าไปอีกบ้านหนึ่งใช่ไหม เข้าไป YouTube Studio ใช่ไหมพี่โกศล แต่มันหาไม่เจอเลยนะ <laughs> เข้าไปแล้วหาไม่เจอ หาได้ยังเอ่ยพี่โกศล <laughs> หาไม่เจอแล้ว หาไม่เจอแล้วทุกคน เอาแล้วหาพี่โกศลไปไหนล่ะหาไม่เจอ ทำไมมองไม่เห็น ทำไมมองไม่เห็นเนาะ แต่มันหาไม่เจอ แล้วมองไม่เห็นอะไรนะของพี่โกศลด้วย น้องวีโอ เอามาเป็นกำลังใจขอบคุณพี่โกศลนะคะมืดน้ำมุมนี้ เริ่มสองขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกบ้าน เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะยายโกศลนะคะ อะไรนะขาดอยู่100นิดๆอ๋อ โอเคโอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ แป๊บเดียว มุมนี้เป็นมุมที่แบบ ได้ไหม หน้าตาได้ไหมนะคะ มืดมืด พอเจอตัว F ของน้องก็เลยกด อ๋อ จ้าจ้าจ้านะคะ น้องลองไปจิ้มตรงกระดาน มี3-4ตัว แต่น้องเอามือจิ้มตัว F ก่อน ไปตามตัวหนังสือนะคะ เข้าไปอีกหลังนึงเหรอพี่โกศล เข้าไปอีกเครื่องนึงใช่ไหม ปาเป้สวัสดีค่ะ วันนี้ พอดีเป็นวันที่ รออาจารย์นะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 9 มาช่วยนะคะ มาส่งเสริม ระหว่างรอ ไม่เห็นน่ะพี่ เอาอีกเครื่องนึงเข้าใช่ไหม เอาเข้าไปตัวไอ้นี่ป่ะ YouTube Studio ใช่ไหม พอเข้าไปปุ๊บแล้วมันไม่เห็นไลฟ์เลยไม่เห็นบ้านไลฟ์เลยอะ
ไปปะเนี่ย เร็ว คนเดียวเนี่ย รีบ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 ออกมา ไปล้างมือให้สะอาด
สบายดีพี่วีโอสวัสดีจ้าสวัสดีบ่าวเป้ค่ะ ทำไมอาจารย์ยังไม่มา พี่ไม่เห็นโทรมา ไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ บรรยากาศ มีต้นอะไรนะลูกอันนี้ที่เห็นนี่เป็น แตงกวาญี่ปุ่นลูกขนาดนี้แล้วลูกใหญ่แล้ว สบายดีสบายดี ประเทศเราเป็นไงเนาะ อ่ะ ทำได้แค่นี้
อยู่ไหมฮะ
ทำนาทีเดียวนะ
ข้างล่างมันแตก ดูกำเบรกไปว่ามันอยู่ ตอนแรกๆมันตอนแรกก็อยู่
ไปไหนกัน แล้วภาพนิ่งเลยไม่กระดุกกระดิกเลยเครื่องนี้ น้ำตาลน้อยๆสวัสดีค่ะสาววีโอพี่น้ำตาลพี่น้ำอ้อยเหรอทำไมน้ำตาลน้อยๆสวัสดีค่ะ เอาหนูเอาบ้านอีกนึงไปหาเด้อ น้ำตาลอ้าวสาวเตือนใจ สาวเตือนใจนะคะสวัสดีสาวเตือนใจนะคะ อ่ะการมาเดี๋ยว
ดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะทุกคนขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อน
มีไลฟ์ด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน
ไลฟ์สดอยู่แล้วเนี่ย